ชีวิตติดวิบากกรรม การเงินมีปัญหา แก้กรรมอย่างไรให้หลุดพ้น ดวงตก การเงินมีปัญหา ชีวิตเริ่มจะดี แต่ก็มีเหตุแย่ไปทุกที กรรมที่ต้องประสบปัญหากับเรื่องเงิน หรืออาจเป็นเรื่องการหยิบยืมเงินคนอื่น หลอกลวง หรือมีกลไกวางแผน อยากได้ของคนอื่น ทั้งในอดีตและปัจจุบัน รู้หรือไม่ก็ตาม กรรมยังตามติดมาจนปัจจุบัน ส่งผลให้ชีวิตติดวิบากกรรม ทำให้การเงินติดขัด ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ขั้นตอนการหลุดพ้นจากกรรม สิ่งที่ต้องทำคือ แผ่เมตตาให้กับตัวเอง กับคนที่เราเคยกระทำ และแม้แต่กับสรรพสิ่งทั้งหลาย แผ่กุศล ทำบุญ ขออโหสิกรรม มีปัญหาเรื่องการเงิน ชีวิตเกี่ยวข้องกับการเงิน มีปัญหา หลายคนดวงตก วิธีแก้กรรม แก้ดวงแบบง่ายๆ แต่เห็นผลดี หลายคนน่าจะเคยเป็น หรือกำลังประสบพบเจอ กำลังเก็บเงิน หวังมีเงินก้อน แต่พอเก็บได้สักระยะหนึ่ง ก็มีเหตุให้ต้องใช้เงินนั้นออกไป ไม่ได้เอาเงินที่เก็บ ไปทำอย่างที่ใจหวัง ต้องจ่ายตลอด ไม่มีเงินเก็บ หรือพอจะเก็บอีกเก็บอีก ก็มีเรื่องให้ต้องจ่ายอีก นั่นแหละครับ เราต้องรู้ก่อนว่าสิ่งเหล่านี้เกิดจากอะไร และมีวิธีแก้กรรมอย่างไร หมอกิจคอนเฟิร์ม พูดในรายการหนึ่งว่า กรรมที่มาจาก ส่วนใหญ่เอาเงินของคนอื่นมาจากอดีต ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหน หรือเอาเงินเอาทองของคนอื่นที่เก็บได้ ทั้งที่รู้ว่าเป็นของใคร แต่ทำเลยตามเลย หรือหยิบยืมคนอื่นแต่ไม่คืน อย่างนี้คือเศษกรรม เรื่องของเงินของทอง มีเท่าไรจะหมดไป เพราะฉะนั้น ติดเล็กติดน้อยก็ว่าไป มันส่งผลทำให้พอมีเงิน คุณจะไม่สามารถเก็บเงินได้เลย และที่สำคัญอาจเป็นการโกงในอดีตชาติ มีการหลอกลวงคนอื่น ด้านการเงินมาก่อน หลอกลวงชีวิตคน คิดดอกเบี้ยมหาโหด หรือยุยงให้คนเสียเงินเพื่อการวางแผนจะเอาทรัพย์สมบัติของเขา เรียกว่าใช้วิธีการหลอกลวง ทำให้ส่งผลในเรื่องของการเงิน กรรมที่เกี่ยวข้องกับพ่อแม่ ถ้าเคยขโมยเงินพ่อแม่ หรือโกหกว่าจะเอาไปใช้ในเรื่องของการศึกษา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นมงคล แต่คุณเอามาใช้เที่ยวเล่น กินดื่ม จะส่งผลอย่างแน่นอน วิธีแก้กรรมอย่างง่าย หนึ่ง หมั่นบริจาคทานทุกๆวันเกิดของคุณ จะเป็นการช่วยเหลือใครก็แล้วแต่ ตามศรัทธา แต่ขอให้ทำในหนึ่งสัปดาห์หนึ่งครั้ง สอง พยายามอุทิศบุญกุศลให้กับคนที่เคยล่วงเกินมาในอดีตชาติและชาติปัจจุบัน ทั้งรู้และไม่รู้ ถ้านึกได้ว่ามีกรรมกับพ่อกับแม่ ถ้าท่านยังอยู่ ขอให้ไปขอขมาท่าน แต่ถ้าท่านไม่อยู่ ให้ถวายสังฆทานและกรวดน้ำไปให้ และขออโหสิกรรม ให้แก้ปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองของคุณก็จะดีขึ้น สาม แล้วถ้าเป็นสิ่งของของเพื่อน เราอาจจะเคยหยิบยืมเขามาแล้วไม่คืน หรือเก็บของเขาได้ เรารู้ว่าเป็นของใครแต่ไม่คืน เราอาจจะไม่กล้าพูด ไม่เป็นไร ให้ไปซื้อของที่เกี่ยวกับการทำบุญ อาจเป็นธูปเทียนพรรษา หรือเป็นอาหารผลไม้ต่างๆ ที่จะไปบริจาคตามสถานที่ต่างๆ มอบให้แก่เขา แล้วให้เขาเอาสิ่งเหล่านี้ไปทำบุญต่อ ตรงนี้จะแก้ดวงชะตาได้อย่างดี พยายามทำบุญตักบาตรในวันโกนวันพระ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร สำคัญอย่าลืม หนึ่ง แผ่เมตตาและอโหสิกรรมให้กับตัวคุณก่อน ถ้ารู้ว่าเคยกระทำผิด สอง แผ่เมตตา แผ่ส่วนกุศลให้กับคนที่เคยล่วงเกิน คนที่คุณกระทำทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ สาม แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่เมตตา แผ่ความรู้สึกดีงาม แผ่ความรู้สึกขอบใจ ขอบคุณออกไป เมื่อทำอย่างนี้แล้ว ดวงชะตาเรื่องการเงินที่ตกต่ำอยู่ ก็จะดีขึ้นเป็นลำดับ เรื่องทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ